เสียหายเนี่ยถ้าเป็นหน่วยงานของรัฐท่านไปแจ้งเขาก่อนขั้นตอนคือท่านไปแจ้งหน่วยงานให้แก้ไขให้ชดใช้ค่าเสียหายท่านก่อนแต่ถ้าหน่วยงานชดใช้มาไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการท่านก็ค่อยไปดำเนินการทางปกครองขั้นตอนจะเป็นแบบนั้นอันนั้นคือเงื่อนไขการฟ้องแต่ถ้าเป็นเรื่องถ้าฟ้องทางแพ่งเนี่ยละเมิดทางแพ่งมันจะเป็นเรื่องบุคคลต่อบุคคลเอกชนต่อเอกชนไม่เกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐ ถึงแม้เจ้าหน้าที่ของรัฐคนนั้น จะทำให้ท่านเสียหายแต่ในขณะที่เขาทำน่ะเขามาทำให้ท่านเสียหายน่ะเขาไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องเป็นเรื่องของเอกชนเป็นเรื่องของบุคคลต่อบุคคลเขาจะใช้เป็นกรณีละเมิดทางปกครองกรณีที่เขาขณะปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นที่ทำให้เกิดความเสียหายถึงจะเป็นละเมิดทางปกครองให้ท่านมองให้ออกลักษณะละเมิดทางแพ่งกับละเมิดทางปกครองสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องหัวข้อต่อไปอาจารย์จะพูดถึงกรณีธุรกิจภาคธุรกิจที่มา co-business กับภาครัฐ แล้วเกิดความเสียหายนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้องนะยินดีต้อนรับมีคำถามถามได้นะ